ถ้าหากว่าสู่เจ้าละเมิดบุญคุณกับอัลลอฮ์ไม่ขอบคุณต่อเนียมัตของอัลลอฮ์มีความรู้ก็เอามาเอามาใช้ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์มีความรู้ก็บัคีนความรู้ตัวเองเอาไว้มีความรู้ก็ไม่ได้สั่งได้สอนในสิ่งที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมา อัลลอฮ์บอกว่าท้ายอายะบอกว่า อินนาอาซาบีละชะดีด แท้จริงการลงโทษของฉันนั้นหนักหน่วงยิ่งนัก นี่เราไม่ได้ฮุกกลมใครว่าจะถูกลงโทษฮุกกลมใครทุกอย่างบิมาชีอัติลละเรามีหน้าที่บอกกล่าวเป็นสะพานบอกต่อเป็นเรื่องราวของคำพูดพูดออกไปและดังเฉกเช่นนี้พี่น้องที่เราพูดออกไปเหล่านี้เนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่เราพยายามที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องว่า ให้เรารู้ถ้าหากว่าท่านสามารถที่จะรับได้โอเคฉันอยู่ในดุนยานี้ฉันต้องไม่ต้องเปิดเผยความจริงก็ได้ฉันอยู่ในดุนยานี้ฉันจะรวยอย่างเดียวฉันจะไม่บริจาคให้ใครเลยก็ได้ใครจะทุกข์ยากอย่างไรก็ไม่เป็นไรฉันอยู่ในดุนยานี้ฉันจะโอ้โหแสวงหาชื่อเสียงกิตติยศชื่อเสียงของฉันอย่างเดียวเลยก็ได้แล้วไม่ขอบคุณต่อผู้สร้างไม่รู้จักผู้สร้างด้วยซ้ำไม่สำนึกในความในการที่เป็นบ่าวตัวเป็นบ่าวคนหนึ่งที่ถูกสร้างเลยมาด้วยซ้ำอัลลอฮ์บอกว่าอินนาอาซาบีลาชะดีด พึงรู้พึงทราบไว้นะ ว่าแท้จริงการลงโทษของฉันนั้นหนักหน่วงยิ่งนักถ้าท่านบอกว่าฉันรับได้จบอัสมัน